มาทำอะไรครับ
วันนี้นะโมมา
มาไหน
ไปบ้านนก
บ้านนก ไปนี่จอดรถอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้าม ก็เดินไป มีที่จอดรถกว้างเลย บ้านนก บ้านนก เดิมน่าจะชื่อบ้านรังนก
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนชื่อใหม่
นะคะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะนะคะเจอเจอกันนะคะในรอบประชาสัมพันธ์ของเราค่ะนะคะในช่วงที่สองนั่นเองเนาะ
มาจอดรถฝั่งตรงข้าม แล้วก็เดินข้ามถนนมา น่าจะเป็นบ้านรังนกเดิม แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ เรโนเวทใหม่ มีกิจกรรมเยอะเลย บ้านนกคาเฟ่ สำรวจตู้ไอติมก่อนเลย
ไอติมเป็นรูปนก
ไอติมรูปนก นี่มีหลายสีเลย ไอติมเจลาโต้ บ้านนกมาร์เก็ต นี่ไง เหมือนรังนกอะใช่ไหม เหมือนบ้านรังนกอะ แกว่งเลย มันเป็นข้างบนมันมีที่แขวนอันเดียว
อะไรนะ
มันมีที่แขวนอันเดียวอยู่แล้ว ไม่ ไม่ ไม่หล่น นอนลงไปได้เลย เออ
สบาย เหมือนลอยอยู่บนอากาศเลยอ่ะ
ลอยอยู่บนอากาศเลย
ใช่เหมือนเลยอ่ะ
<laughs> มีโลเองด้วย
อะไรนะ
มีโลโยกเองด้วย
เกือบหลับเลย
เกือบหลับเลยเหรอ
เอ้ยโทรศัพท์ใครถึงจะ
วันนี้จะเหลือเท่าไหร่
อุ้ยน้ำโมถ่ายรูปสวยกว่าป้าผงอีก
อ่า
ได้นะคะหรืออาหารนะ
ค่ะ ค่ะ
สีใกล้เคียงกันเลย
ก็เหมือนกันเลยไม่มีดูกัน
เหมือนกัน สั่งแบบเดียวกัน
อืม
ลา
ทำเลย
ก็ได้ที่เดียว
นกหันมาพ่อ
ไหน ไหนไอติมรูปนกเป็นไง
หันหน้าเออ
อุ้ยสวย
ไหน
อ่า
กินกินนกไง
หันมาให้ให้พ่อเห็น
โอ้กินหัวนกก่อนเลย โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวหัวก็หายหรอก เมื่อก่อนเราเคยมานะแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ
มีภาพเป็นสะท้อนเลย
อืม เข้าไปเล่นได้
จิ้งตาไหนจิ้งตา
ใช่พ่อจำตัวนี้ได้บ้านบ้านรังนกตอนนั้นอะ
จำตัวนี้ได้ไหม
ตอนที่ยังเป็นบ้านรังนกอะ
จำตัวนี้ได้ไหม
จำได้หมดแหละ
จำหมาได้ไหม
ได้
เย้ เอ้ย ร้อน
ตรงนี้มีปั้นดินมีเล่นทราย มีกิจกรรม ทำประดิษฐ์
นี่มันกุญแจซ้อนนี่นะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวกุญแจซ้อน แล้วก็มาบ้าน
นี่ฝั่งนี้เป็นตลาดเป็นของใช้เป็นของกินชุมชน เข้ามาดูก่อนเข้ามาดูก่อน
ไม่
อืม มีดนตรีเล่นด้วยนะโมตรงนั้นน่ะ แล้วมีหมอกลงด้วย
ไม่มีทำไม
อาจจะทำทุกอย่างและคงทำทุกอย่างและคงทำ
อะไรก็รวมไปเสร็จแล้ว กลับไม่ได้ อ่าแล้วหยิบดินขึ้นมาใหม่ครับเอาดินขึ้นมาอีก อันนี้ปั้นเป็นเส้น แล้วเราก็เดินไปที่ขอบขอบเรือของเรา แบบนี้
จุบปาก แลบลิ้นจุบปาก
นี่นะ ต้องเป็นเส้นแบบนี้ อ่า
แลบทีนึง
อ่าแล้วเก็บรอยต่อด้วยเดี๋ยวน้ำเข้าเรือ นะครับรอยรอยอย่างเงี้ยเก็บด้วย อ่า
หมุนทำไมอะ
<laughs> ระวังเรือล่มนะครับ
ขาหลุด หัวแบนนะ
ตอนนี้ดีกว่าแดดร้อน
อุ๊ย เอา
อ้าว
หลุด
เมื่อไหร่คนคนจะได้ตั้งบนเรือสักที
ขามัน
มีพัดลมตัวใหญ่อยู่ได้
ก็มันตลก
นิ่งเลยหยิบดินขึ้นมาสองมือเลยครับ ขยำด้วยวอร์มนิ้วก่อน เอาเก้าอี้นั่งดีกว่าครับเขาใช้เวลานานจะเมื่อย
อยากปั้นให้มันตลกตลกไง
เห็นใจ กันบ้างที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้ง
มาหมุนวงล้อ
หนึ่งสองสาม
รอก่อนรอก่อนนะ อย่าจับนะ
ที่ว่าจะได้อะไร ดู อ่าอยากอะไรอ่ะ
รอบที่หนึ่ง
อ่าน้องโมนี่ดูได้แก้
ได้แก้วหนึ่งใบแล้ว
ครับ แล้วเอาอ่ะต่ออีกอันนึงอีกรอบนึง
สองหรือสาม
สาม
สิบ
เบอร์สิบ อ่ะอีกรอบรอบรอบสุดท้ายอีกรอบเดียวรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ฮึบ อ้าว
สองอ่ะขอบคุณพี่เขาด้วย
โอ้ นะโม
พี่เขา
หอบมาเลย หอบมาเลย ยกมาเลย เออ
อ่ะถ่ายรูปพี่เขาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ทุกทุกท่านนะคะกันในครอบครัวค่ะนะคะซึ่งสามารถมากันได้เลยนะคะทุกเพศทุกวัยค่ะนะคะมานะคะถ่ายรูปเช็คอินนะคะร่วมเวิร์กช็อปกันค่ะนะคะรวมถึงเรายังเป็นมิตรนะคะกับสัตว์เลี้ยงด้วย
จะอยู่ไม่ยาก ไอ้ไม่เอาดีกว่าพ่อถือให้